เหมือนคุณพยายามไปควบคุมชีวิตเขาครับ ไม่มีใครชอบไปอยู่ under ชีวิตใครครับ แต่หลายคนก็จะบอกว่า เอ้า ก็ ก็เป็นห่วงอ่ะ ก็ ก็เราก็หวังดีกับเขาอะครับ คืออย่างนี้นะครับ การปรับตัวใน ในการคบกันของแฟนกันนะครับ คุณต้องให้เหตุผล คุณต้องให้เหตุผลที่เป็นในมุมประโยชน์ของเขา แต่ไม่ใช่การบังคับกันว่า เพราะ เพราะว่าฉัน ฉันเป็นแฟนเธอแล้ว เธอห้ามแบบนี้ และสุดท้ายเขาจะตัดสินใจเชื่อหรือไม่เชื่อคุณ นั่นก็คือสิทธิ์ของเขาเช่นกัน อย่าเอาคำว่าแฟนว่าคุณเป็นแฟนฉันแล้ว คุณต้องทำแบบนี้ เป็นแฟนกันแล้วทำไมไม่เชื่อฟังกันเลย คุณต้องให้เกียรติเขาครับ ถ้าคุณอยากให้แฟนปรับปรุง อยากให้แฟนทำอะไร คุณให้เกียรติเขาในฐานะที่ว่าคุณเป็น partner เขา คุณเท่าๆกับเขา คุณไม่ใช่เจ้าของชีวิตใคร คุณบังคับใครตลอดชีวิตไม่ได้ ยิ่งครอบครองยิ่งทุกข์นะครับ และทำให้คนอื่นทุกข์ด้วย คนที่ถูกว่ามาครอบครองชีวิตฉันนะครับ คุณพูดกับเขาด้วยเหตุและผล คุณแลกเปลี่ยนความรู้สึกนึกคิดอย่างลึกซึ้งซึ่งกันและกัน จนคุณได้แนวทาง จนคุณได้ความเข้าใจว่า เออ เราจะพัฒนาเรื่องที่เราคาดหวังได้อย่างไร